ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามลอบ ใส่ลอบไว้มื้อวานนี้นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง สิได้หรือบ่ได้นะครับ ไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวทำการลงยามก่อนครับ ถืกบ่ถืกเนาะ ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ เต่าใหญ่พร้อม บ่ถืกมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังปลดกำลังเทนะครับ เวกกล้องทางนี้ก่อน ทางนี้นะครับ กันที่ เต่าใหญ่ครับ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่ครับ เต่าใหญ่ ถืกเต่า ถืกเต่า ครับพี่น้อง มา ปลาช่อน ปลาดุก ปลาสลิดครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ใส่งายพอดี ได้ใส่งายพอดีครับ ใส่ลอบ ใส่ลอบ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ